สวัสดีครับผมสมศักดิ์นะครับเป็นช่างซ่อมรถทั่วไปนะครับ ผมกำลังจะอัดวิดีโอนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์แก๊ส LPG 100% ซึ่งเครื่องยนต์ที่เอามาดัดแปลงนั้นก็เป็นเครื่องยนต์ ดีเซล นะครับ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือ เป็นเครื่องยนต์อีซูมังกรนะครับเป็นรถที่ผมใช้งานปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ยผมวิ่งมา100,000 กิโลแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการทดลองแล้วก็ได้ผล ที่เป็นที่น่าพอใจนะครับผมทำขึ้นมาเองคำนวณ ห้องเผาไหม้เองนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์อีซูมังกรนะครับ การติดตั้ง ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร นะครับ อันนี้อยากจะให้ดูว่า มันมีสายหัวเทียนด้วยนะครับ ผมก็จะต่อเนื่องมานะครับเป็นเครื่องยนต์ นะครับ ดีเซลเหมือนกันแต่เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ เครื่องยนต์ Common Rail นะครับ ผมก็ได้นำเครื่องยนต์ Common Rail ดีเซลตัวนี้มา ดัดแปลงอีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ของทาทา นะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จนะครับก็คือ เครื่องยนต์เรียบนะครับไม่มีเสียงดังนะครับเดินเรียบไม่มีเสียงดัง นะฮะ และได้มีการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนี่ก็อยู่ประมาณ 1.5 นะครับบาทต่อ1กิโล นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นี่นะครับ ผมทำขึ้นมาเองเหมือนกับเครื่องยนต์อีซูมังกร นะครับ ทำขึ้นมาเพื่อต้องการให้รู้ว่าเครื่องยนต์ Common Rail ก็สามารถที่นำมาดัดแปลงเป็นเครื่องยนต์ LPG ได้นะครับณปัจจุบันนี้เครื่องยนต์ LPG เนี่ย นะครับ ไม่มี การ modify กันในอู่ซ่อมรถเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะนำเครื่องจากเชียงกง มาวางกัน นะครับ ข้อดีของ การนำเครื่องยนต์ดีเซล มาทำเป็น LPG นี่ก็คือเครื่องยนต์มันแข็งแรงทนทานกว่าเครื่องยนต์เบนซิน นะครับเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนกลไกต่างๆค่อนข้างจะทนทานนะครับ อันนี้นี่ผมทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ท่านใดสนใจนะครับผมก็จะ ขายต่อได้นะครับ ราคา 33,000 35,500 นะครับ ก็ผมก็ให้ทั้งหมดนี่เลยนะครับ ให้ทั้งหมดนี่เลย นะครับที่เห็นอยู่ทั้งแท่นทั้งหม้อต้มทั้งถังแก๊ส แล้วก็ทั้งหม้อน้ำนะครับถ้าท่านใดคิดว่าคุ้มนะครับแล้วก็นำไปใส่กับรถนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง หาเครื่องหารถที่มาติดตั้งเครื่องตัวนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดที่สนใจจะซื้อก่อนเอาไปก่อนก็ได้นะครับแล้วผมก็จะทำขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้ผมถ่ายวิดีโอให้ดูรอบๆเลยนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นหม้อน้ำของ รถทาทาเองนะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับ ผมได้ติดตั้ง ตัวควบคุม พัดลมนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่40องศานะครับถ้าเกิดว่าอุณหภูมิถึง75องศานะครับพัดลม หม้อน้ำก็จะทำงาน นะครับ ถ้าอุณหภูมิถึง90องศา นะครับพัดลมหม้อน้ำตัวล่างก็จะทำงานนะครับตอนนี้ผมแยกพัดลม2ตัว นะครับถ้า75องศาเนี่ยก็คือตัวบนจะทำงานก่อนนะครับโดยมีกล่อง นะครับอุณหภูมิควบคุมพัดลมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ90องศา นะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นการระบบ safety นะครับ เป็นการควบคุมพัดลมหม้อน้ำ2ระดับด้วยกันนะครับ นะ สังเกตดูนะครับจะมีสายหัวเทียนด้วย นะครับแล้วก็จานจ่าย นะครับ จานจ่าย นะท่านก็ซื้อจากเชียงกงนะครับมาดัดแปลงใส่ได้นะครับ ราคานี้นะครับผมก็ได้มีการ ตีบ่าวาล์วให้เป็นบ่าวาล์วแก๊ส นะครับซึ่งมันจะค่อนข้างจะทนทานนะครับเป็นบ่าวาล์วแก๊ส LPG นะครับเพราะฉะนั้น มีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นรถ Isuzu นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่ นะครับ อันนี้ผมวิ่งมา100,000 กิโลแล้ว นะครับ นะฮะท่านใดสนใจก็ นำไปติดตั้งได้เลยนะครับก็ขอจบ นะครับ นะฮะเพียงเท่านี้นะครับ